ที่นี่แตกยาก เหมือน เมืองทรอย ที่นี่คือเมืองทรอย
ทรอยกำแพงเพชร
ที่นี่แต่ว่าไม่มีมาไม้แต่เมืองทรอยเขาบอกเป็นหนึ่งในกำแพงที่ เมืองที่ตียากที่สุด ในประวัติศาสตร์
ขึ้นชื่อว่าเมืองกำแพงเพชรแปลว่าเข้าตียากนะก็เป็นหัวเมืองเป็นเมืองชั้นเป็นเมืองด่านหน้าที่เขาเรียกว่าโอ้โห ทำให้เมืองหลวงทำให้เมืองชั้นในเนี่ยอยู่ได้อย่างสงบอะเพราะว่าเมืองชั้นนอกต้องแข็งแรงไงใช่ไหมไม่งั้นคงไม่ชื่อว่ากำแพงเพชร เพชรนี่มันแข็งยิ่งกว่าหินอีกอะ
เข้าใจไหมครับพี่
เข้าใจครับ เมื่อก่อนอันนี้นะครับ ก็ ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับผมสูงมาก ตรงข้ามเข้าไม่กล้าเข้ามา แล้วก็พวกนักแสดงนักมวยช้างอยู่นี่กำป้องกันกำแพงเพชรครับผม อันนี้สำหรับ sniper ดีที่สุด ติดตามช่องโมโนด้วยนะครับแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับ สาธุจ้า
ที่บอกว่ามันตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดเนาะ แล้วก็เจดีย์เนี่ยก็ตั้งอยู่กลางวัดใช่ไหมคะก็มีช้างล้อมรอบเข้าไปอีก
ครับ อ๋อ
มันก็เปรียบเทียบกับการแบบเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
คุณแก้มครับผมทำการบ้านมาเรียบร้อยนะครับ
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ